baricá el día de hoy, hoy les queremos compartir un poco de felicidad de la que tenemos bueno hoy con comida indiana el día de hoy vamos a estar comiendo comida indiana de una chica que trabaja en el restaurante eh, que es indiana nos compartió un poquito de lo que comen ellos entonces nos alegra mucho compartirlo juntos ya que nos gusta estar compartiendo siempre juntos y derrochando amor no importa que estén comiendo si la compañía es perfecta la comida siempre va a ser la mejor. ¿Cierto, Tai? Uh h huh. u Entonces vamos a comer y s a y les va a decir unas bonitas palabras. ไปเดีนะประชุมเนอ่ามื้อนี้เนาะกับบ่ได้มีหยังหลายเนาะอันนั้นเฮาก็มากินข้าวอ่ากินข้าวให้ทุกคนเบิ่งได้อีกเนาะอันนั้นน่ะมื้อนี้เฮามากินอันนั้น้องอลิกาเพิ่นว่านั้นเฮามากินอาหารอินเดียนั่นเองนรนอ่ามื้อนี้เฮากินอาหารอินเดียเนาะเฮาซื้ออาหารอินเดียมากินเนาะ เมื่อนี้กรบหมีอย่างไรเขาจะมาแบ่งปันความสุขเล็กๆน,น้อยๆนะประสบการณ์เนาะ,ะก็คืออนามนอกอเลกาเพิ่นว่าคนเฮาเนาะถ้าฮักกันเนาะฮักกันตอนที่ยังมีลมหายใจตอนที่ยังมีโอกาสอยู่น้ำกันเนาะ,ะโมเมนต์ว่านะันนามเฮาตายจากกันหรือว่านะันนายพิษเทียงกันหรือว่านะันนายไปเล่นสู้เล่นบ้าเล่นสาวแล้วจริงมาคิดจะไดยตามหลังชนะีวิตโมเมนต์แบบนั้นเนาะเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดน้ำกัน กินอย่างกินน้ำกันแบบนี้เนาะทุกคนกับควรไส้ชีวิตแบบนั้นเนะาะทำไปสิเนาะโอเคอสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะถ้าผู้ใดามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เนาะและก็อย่าลืมไปพักโรงแรมอนันตะของเราอนันตะ Ban ha